ที่ห้องประชุมเวสสุวรรณเทศบาลนครอุดรธานี ดร.ธนดร พุทธรักษ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีเป็นประธานเปิดการฝึกอบรม ผู้ทำหน้าที่พิธีกร พิธีการ และทบทวนเนื่องในวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ โดยมีนายเกรียงศักดิ์ถวายชัยประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนักจัดรายการวิทยุกระจายเสียงจังหวัดอุดรธานี และผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 50 คน พันตำรวจโทพิทักษ์ชัย ท้าวพานายกสมาคมนักจัดรายการวิทยุอุดรธานีกล่าวว่า งานพิธีกรพิธีการถูกกำหนดให้เป็นภาระอันสำคัญของสมาคมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดอุดรธานี ที่ต้องการสร้างบุคลากรไปเป็นนักสื่อสารปรมาจารย์แห่งยุค อันจะนำหรือขับเคลื่อนการรัฐแห่งขั้นตอนไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง ตลอดถึงการร่วมเผยแพร่สิ่งที่งดงาม ส่งต่อไปยังอนุชนรุ่นหลัง ให้เป็นยุวชนคนพูด เพื่อการสื่อสารโดยแท้ จึงเป็นโครงการอันสำคัญเพื่อส่งเสริมและพัฒนาด้านวิชาชีพสำหรับสมาชิก ในการทำหน้าที่พิธีกร พิธีการ สามารถเข้าใจและเชื่อมโยงขั้นตอนและลำดับของงาน ทั้งขั้นตอนพิธีกรและขั้นตอนพิธีการ ขั้นตอนของพระสงฆ์ งานณฌาปนสถาน งานมงคลสมรส งานขึ้นบ้านใหม่ เพื่อให้สมาชิกมีความรู้ทักษะในการทำหน้าที่พิธีกรพิธีการ เกิดความเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ สามารถถ่ายทอดและขยายเครือข่ายสมาคมในเชิงรุก นำไปสู่การทำหน้าที่ช่วยสังคม ในวิชาชีพของตนเอง และเป็นการทำงานด้านสื่อสารร่วมกันอย่างกว้างขวาง โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ทองสุข มันตาธร อดีตศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ค่ะ